สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้าใน อี พี ที่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบสามหรือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ประมาณนี้แหละเออนั่นแหละซึ่ง อี พี นี้เราจะมาอะไรนะเราจะมา สร้างโรงทานฝันร้ายโรงทานอวสานโรงเหลืองตัวแข็งตัวจีนตัวกินงานแต่งเนี่ยนะครับคนดู วันนี้เราจะมาสร้างโรงทานนั่นแหละนั่นก็คือศูนย์อาหารของเกาะเกาะนี้เพราะว่าผมนั้นตอนมาเกาะนี้ไม่ค่อนข้างขาดแคลนเรื่องอาหารถึงแม้จะมีแครอทอยู่ข้างๆแต่เราก็ขี้เกียจขุดเพราะฉะนั้นผมจะตุนอาหารจำนวนมากมายมหาศาลไว้นะที่นี่โอเคทีนี้เตรียมไม้กันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม เราเอาไม้มาสักเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ แล้วเราจะได้เริ่มก่อสร้างสิ่งปฏิสวยงาม <laughs> ตอนแรกจะบอกว่าเริ่มก่อสร้างสิ่งปฏิกูล โอเคเราเริ่มมาตรงนี้กันเลยดีกว่า วางให้มันดูสวยงามพระรามเก้า คือเราไม่แน่ใจว่าเราจะสร้างให้มันยิ่งใหญ่หรือกว้างใหญ่แค่ไหนเพราะเราแค่จะสร้างมันเป็นโรงอาหารของที่นี่เฉยๆไม่ใช่โรงอาหารที่เอาไว้กินข้าวตอนเที่ยงแต่เป็นโรงอาหารที่ผมจะเป็นจุดฟาร์มอาหารของผมเอง เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้ผมมีอาหารกินตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติถ้าผมอาศัยอยู่ที่นี่แต่ผมก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่หรอก แค่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีอาหารกินตลอดไปในเกาะนี้นะ เป็นอาหารแบบ infinity เพราะผมจะ spoil ไว้เลยว่ามันจะมีวัวเข้ามาอยู่ในนี้แหละเออเสียงฝนตกคุยกับพระเจ้าวันหนึ่งตกไหมวะกำลังอาชีพเสียงไง ไลน์ของพระเจ้า อุตส่าห์ตกลงดีลงานให้ละ ให้เงินตั้งแปดร้อยล้านกับวัดวัดหนึ่ง นั่นแหละล้อเล่นล้อเล่นผมไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวกับทิดแย้มแล้วอย่างหนึ่งเรื่องข่าวเรื่องทิดแย้มก็ผ่านไปได้หลายสัปดาห์แล้วถ้านับจากที่ผมอัดคลิปเสียงนี้อยู่ซึ่งผมก็อัดคลิปเสียงพร้อมกับการอัดคลิปวิดีโอในวันเดียวกัน แล้วจะจะบอกเพื่ออะไรเนี่ย โอเคขึ้นตรงนี้ วางตรงนี้นี่คือการตกแต่งโซนภายในของ iPhone เงียบๆนี่คือการตกแต่ง ส่วนภายในของสิ่งที่เขาเรียกกันว่าโรงทานอวสานโรงเลี้ยงตัวแข็งตัวจีนตัวกินงานแต่ง นั่นแหละโอเคช่างโรงทานของเราก่อนเอ๊ะจะช่างได้ไงล่ะต้องสร้างให้เสร็จเออวาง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  วางไว้ตรงนี้โอเคเสร็จแล้วก็วางประตูไว้ให้เรียบร้อยแม่ชืบชืบประตูดูดีใช้ได้ใช้ย่อยเลยสุดยอด very good very good very good เลย โอเค วางแท็บอันนี้เพื่อให้เข้าง่ายๆ ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเปิดปิดประตูเองมันขี้เกียจ นี่ไงความขี้เกียจฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ แล้วก็ความขี้เกียจทำให้มนุษย์เจริญก้าวหน้าได้ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราขี้เกียจต่อไปเรากำลังจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าโรงขังสัตว์ระดับ เอส เอส อาร์ วี ไอ พี ของสัตว์พวกนี้เลย แต่ขอหาข้าวก่อน แม่ถือว่าหาข้าวหากินได้โคตรจะง่ายดาย แล้วเราก็เอาข้าวมาสัก เอ่อไม่เอาสองไม่เอาสองเอาแค่หนึ่งพอเราแค่จะเอามาล่อแล้วไม่ได้จะเอามาให้มันผสมพันธุ์กันเอง ให้มันล่อกันเองไงให้มันล่อตูดกันเองชึบชึบวางตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งวางวางให้เรียบร้อยก่อน วางสิโอเคสวยสวยสวย คือคือเราแค่จะรอมันโตแค่นั้นแหละจริงๆอาหารตรงนี้มันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่จุใจเท่าอาหารที่ผมจะสร้างต่อไปนี้ไงแหละ ชึบนอนหลับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ตื่นขึ้นมาล่อวัวไป นี่คือจะเป็นวัวที่โชคร้ายที่สุดในแมปของเรา เพราะผมจะรับเชิญเขาเข้าไปในตู้นั้น ชึบลงไปเลยหนูลงไปเลยหนูไอ้หนูไอ้หนูลงไปในตู้ เอ๊ะสวยงามพระรามเจ็ด โดนขางสแกไอ้อ้วน ผมไม่ได้บูลลี่มันนะ มันอ้วนจริงๆ เพราะมันคือวัว โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความท้วมอยู่ ผมขออภัยกับคำพูดเมื่อกี้ ตบปากห้าร้อยที ได้ยินเสียงตบปากผมปะ นั่นแหละ เราฟาร์มสิ่งที่เรียกว่าอาหารได้แล้ว ซึ่งมันเป็นถ้วย เหมือนราเมงเลยอ่ะ ชึบ มันคืออาหารที่หาง่ายกินง่าย และใช้ได้ไม่จำกัด นั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็มาตีตรงนี้ เพื่อที่จะสร้างเป็นฟาร์ม บนฟาร์มในบ้าน เรียกได้ว่าไม่ต้องไปไหนแล้วชีวีนี้อยู่อาศัยแต่ในถิ่นกำเนิดของตนเองเท่านั้น โอเคเลย นับว่า very good เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ แต่ปลูกไปปลูกมาอ้าวหมดซะงั้น หมดอย่างนี้ทำยังไง หมดอย่างนี้สิ้นเรียบร้อย นี่คือผมไปตัดข้างล่างมาแล้ว เพื่อที่จะเอามาข้างบน สำหรับคนที่ถามว่าข้างล่างมีไว้ทำไม ถ้าไม่ใช่ศูนย์รวมอาหาร ผมจะสร้างศูนย์รวมอาหาร เพราะอย่างนั้นอาหารของผมมันต้องครบครันเข้าใจไหมครับ คุณผู้ชม โอเค ซึ่งคลิปนี้จริงๆจะทำเสร็จตั้งแต่ตอนห้าโมงแล้วแหละ แต่ได้ปล่อยช่วงประมาณทุ่มๆนิดๆ เพราะว่า นั่นแหละ ผมต้องไปแก้ปัญหาโทรศัพท์น้องนิดหน่อย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบหรืออะไรหรือยังไงก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมเถอะ เพราะเห็นดาบในมือผมไหม ผมจะเอาไปฟันตูดคนที่ไม่กดติดตามผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย